กินเหล้าดองงู
สุ่มสี่สุ่มห้ากินนะเนี่ย
แต่คนอื่นเขาก็กินนะนะ
เอาคนอื่นเขากินเขามีวิธีกิน
แต่สัตว์ที่นี่ถึงรู้ว่ามีพิษแต่ฉันก็ยังอยากจะกิน
อาหารเป็นพิษกับอาหารมีพิษเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
อืม อืม ค่ะ ไม่ตายหรอกเธอ
ไม่ตายหรอก
ไหนลองสั่งอาหารแปลกๆบำรุงกำลังกันหน่อยดีกว่าเอาวันนี้เลยค่ะต้มซุปงูเห่ายำไข่แมงดาปลาปักเป้าลวกจิ้มแล้วก็ผัดเผ็ดคางคกค่ะไหนชิมหน่อยดีกว่า หรือว่า จะโดนพิษ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่ตายหรอกเธอ แต่ว่ารายการนี้เนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์นะจ๊ะเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินและรับมือกับอันตรายตรงหน้าซึ่งถ้าหากคุณรู้อยู่แล้วคุณก็จะไม่ตายหรอกเธอในวันนี้เรา คือว่าแบบวันนี้ คือ
<laughs> เจ้าเป็นอะไรเลยแม่นางลิตา
อยู่อีกพูดไม่ได้ ลิ้นแอกแอกอ๋อไออินแองอาเอ็ดอุ้มอ่ะอ๋อ
เฮ้ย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 
อ๋อพูดไม่ได้
แม่นางลิตาจอมยุทธโจกเดี๋ยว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 
โอ้โหปวดท้อง
โอ้นี่อันนี้เป็นไร
อินแองอา
กินแตงกวา
แองอา
แตงกวามันมันกินอะไรมาเนี่ย
เสียวว่าสีสองไถหลังซื่อหวอ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วกินแมงดามาใช่ไหมโจ๊กบอก
อืม
อันนี้กินแมงดามา
แองเออไอแองอา
อันนี้สุ่มสี่สุ่มห้ากินนะเนี่ย
แต่คนอื่นเขาก็กินนะนะ
อ้าวคนอื่นเขากินเขามีวิธีกินอ่ะแล้วนี่คุณโจ๊กไปกินอะไรมา
กินเหล้าดองงู
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยแล้วนี่กินแล้วคิดว่าปลอดภัย
จากลง ปลอดภัยดิเพราะนี่มันแช่แอลกอฮอล์
อ่ะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าอาหารบางอย่างที่เรากินไปนะครับโอเคมันอาจจะกินได้แต่มันต้องมีวิธีการกินครับอาหารบางอย่างก็ไม่ควรกินเพราะฉะนั้นแล้วมันมีพิษเราจึงพาคุณผู้ชมไปที่ที่หนึ่งหลังจากนี้นะครับไปดูว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวยังไงไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันกับตอนที่ชื่อว่า
ใช่ อืม อาหารมีพิษกินแล้วตาย
อาหารมีพิษกินแล้วตาย และตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ศูนย์พิษวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดีนั่นเองครับ
แล้วเพราะอะไรเราถึงได้ต้องมาที่ศูนย์พิษวิทยาคะพี่รัน
อ้าวก็พวกคุณเนี่ยไปกินสุ่มสี่สุ่มห้ามา
ออ
ไม่รู้ว่าอาหารมันมีพิษหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครรู้เรื่องพิษดีเท่ากับศูนย์พิษวิทยาอีกแล้วในเมือง
ได้ทุกพิษเลยใช่ไหม
ได้ทุกพิษแน่นอน
อ้าวเพราะฉะนั้นรออะไรล่ะจ๊ะจะได้รู้ไงว่าเอ้ยทำไมพูดอ่าไม่รู้เรื่องเลยอื่นก็กินอันอ่ะ
ไอ้ไอ้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไป อี อาร์ ดี
อ๋อ
เฮ้ยอย่าไปแก้
กว่าไปไป
อ๋อ
พิษกันเลยดีกว่า
ไปห้องฉุกเฉินดีกว่า
อ่าไปไป
ไปไปแก้พิษกันเลยดีกว่า
อ่าใจเย็นเข้าไปข้างในศูนย์พิษวิทยาจ้ะ
อ่าไปครับไปและตอนนี้ครับเราอยู่กับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสาธริยาตระกูลศรีชัยครับจากภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินและศูนย์พิษวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับ
ศูนย์พิษวิทยาอันเนี้ยมีมานานหรือยังคะแล้วก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรคะ
ก่อตั้งมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ
โอ้
บทบาทหลักของศูนย์พิษวิทยานะคะ ก็คือให้คำปรึกษาด้านพิษวิทยากับทั้งคุณหมอนะคะบุคลากรทางการแพทย์ประชาชนทั่วไป
ค่ะ อืม
คือศูนย์พิษนี่เรารับคำปรึกษาทางโทรศัพท์เนี่ยยี่สิบ สี่ ชั่วโมงทุกวันไม่มีวันหยุดเลย คนที่โทรเข้ามาหลักเนี่ยก็คือ
แพทย์
แพทย์บุคลากรทางการแพทย์
เออ
อันนี้คิดว่าน่าจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็คือเนี่ยจะสอบถามเรื่องพิษของคนไข้ซึ่งคนไข้กินยาฆ่าแมลงชนิดนี้มีพิษอะไรบ้างเราจะต้องสังเกตคนไข้ยังไงรักษายังไงประชาชนก็สามารถโทรเข้ามาได้อย่างเช่นสมมติลูกเกิดเผลอไปกินสบู่หรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณแม่อาจจะกังวลเขาก็จะโทรเข้ามาหนึ่งสามหกเจ็ดนะคะเป็นฮอตไลน์
อืม อืม ค่ะ อ่า อืม
ของบางอย่างครับอาจารย์ อันเนี้ยตั้งใจกิน ไม่แน่ใจว่ามีพิษหรือไม่มีพิษแล้ว
อืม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 
ถูกพิษมันเข้าไปอ่าอย่างของที่ที่เราพูดถึงวันนี้คือเรื่องของอาหาร
ถ้าอย่างนั้นเราแบ่งวันนี้เป็นพืชกับสัตว์เลยได้ไหมคะ มันจะได้เห็นชัด
ได้ค่ะพืชตระกูลบอนเนี่ยมีทั้งทานได้
อ่า
ๆและทานไม่ได
แล้วก็ทานไม่ได้นะคะทานได้
้
อืม
ทานไม่ได้เพราะนั้นแยกยากแล้วบางทีเรามีแกงที่เขาใส่ใช่ไหมสำหรับแกงที่แกงออดิบอะไรพวกเนี้ยซึ่งจริงๆต้องใช้ชนิดที่กินได้อันนี้พอกินเข้าไปบางทีระคายเคืองปากเร็วมาก
แกงบอลแกงบอลนะ
มันจะมีแบบว่าเห็ดพิษกับเห็ดเมาตายเลย
เห็ดพิษนี่มีหลายชนิดมากนะคะอาจจะทำให้มีแค่คลื่นไส้อาเจียนอย่างเดียวที่เป็นปัญหาบ้านเรา
อืม อืม
ที่ทำให้ตายนะ
อืม
หลักๆเนี่ยก็คือเห็ดที่ทำให้ตับวายคือส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเกือบทุกตัวของเห็ดพิษจะไม่ถึงตาย
มีวิธีสังเกตไหมอ่ะสมมติว่าผมเดินเข้าป่าเข้าทุ่งไปจะไปเก็บเห็ดเก็บอะไรมากินเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยน่าจะมีพิษ
ยากมาก
ไป search ดูในเน็ตวิธีการตรวจดูเห็ดพิษคือให้เอาเห็ดเนี่ยไปต้มกับข้าวสารถ้ามันเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเนี่ย
อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้เลยนะคะต้อง
เนี่ย
เนี่ย
ไม่ได้เหรอ
บอกว่าทุกวิธีเข็มเงินอะไรตะเกียบเงินเหมือนหนังจีนทุกวิธีเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเห็ดพิษ
อ่า
ให้แมวให้หมากินดูก่อนนะ
ที่จริงเนี่ยมีคนเคย
เฮ้ย
อันนั้นอะ
เคยทำอย่างนี้คือให้สัตว์กินนะแต่สัตว์บางชนิดกิน
ใช่ใช่ไหม อ่าฮะ
ไม่เป็นไร
ได้แต่ตัวคนกินไม่ได้เพราะฉะนั้นลำพังแค่ว่ามีแมลงกินหรืออะไรสัตว์กินได้
ไม่ได้แปลว่าปลอดภัย
อาจจะไม่ได้แปลว่าปลอดภัย
พืชอีกชนิดหนึ่งครับอาจารย์เป็นข่าวดังเมื่อหลายปีก่อน
นั่น
นี่
ก็คือหน่อไม้
คือ
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองเลยหน่อไม้ปี๊บอ่ะ
อ่ามีเพราะว่ามีคนที่จังหวัดหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยทานหน่อไม้ไปทั้งหมู่บ้านเลย
อืม
อืม
แล้วก็ประสบภาวะหายใจล้มเหลวทั้งหมู่บ้านเลยอาจารย์อธิบายนิดนึงครับหน่อไม้มันมีพิษได้ไงฮะ
อืม
ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมี toxin นะคะเราเรียกว่าโบทูลินุมซึ่งเกิดจากในตัว
ค่ะ
toxin เนี่ยมาจากแบคทีเรียเกิดจากขั้นตอนยิ่งถามว่าหน่อไม้ทานได้นะแต่
จากการหมักดอง
อืม
ว่าขั้นตอนที่เขาทำเนี่ยจะต้องมีความร้อนให้ถึงนะ
อืม
ครับ
คะการเติมเกลือหรือว่าการหมักอะไรพวกนี้
คือความ
ครับ
จะต้องใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามันมันมีการปนเปื้อนคนทานหลายคนมันก็จะมีอาการ
สะอาด
อืม
เดียวกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหนูอยากรู้นิดนึงว่า อย่างถ้าทานหน่อไม้ดองเข้าไป แล้วเริ่มมีอาการอย่างที่อาจารย์บอก
อืม
ต้องมาถึงมือแพทย์ภายในกี่ชั่วโมงที่จะรักษา
คือถ้า แนะนำว่าถ้าเกิดเราทานอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันผิดปกติอะ
อืม
อืม
อย่างเช่นเฮ้ยมันมีอย่างอยากจะมีชา มีคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่แน่ใจไปพบแพทย์ได้เลย
อืม
อืม
นะคะ
สรุปวันนี้ก็คือพวกที่เราไม่มั่นใจว่ามาจากไหนหรือจะไปเก็บเองเนี่ยความไม่ชัวร์เนี่ยมันคือมีความอันตรายอยู่แล้วอย่างเช่นใบบอนเนี่ยอันที่กินได้กับกินไม่ได้เนี่ยหน้าตาก็เหมือนกัน
อืม แยกยาก
ดูยากเพราะนั้นเนี่ยก็เอาแหล่งที่มาที่เรามั่นใจ
ครับ
ก็จะง่ายสุดสำหรับประชาชนอย่างเรา
อืม อืม คือผักอะอาจจะเป็นเรื่องปกติแต่สัตว์ที่นี่ที่เอามากินถึงรู้ว่ามีพิษแต่ฉันก็ยังอยากจะกิน
อ่า
อืม
เออเริ่มที่ตัวไหนก่อนดีพี่รัน
แมงดาครับอาจารย์
คือแมงดาที่เราทานกันเป็นแมงดาจานนะคะแต่ถ้ามีแมงดาอีกชนิดหนึ่งซึ่งจะเป็นพิษเราจะเรียกว่าแมงดาถ้วยนะคะ
ครับ
กิน
ซึ่งตัวจะเล็กกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นแมงดาถ้วยเนี่ยมันตรงหางมันจะกลมคือส่วนใหญ่คนจะจะกินแมงดาจานแต่ว่าบางทีเขาเอากระดองมาอย่างเงี้ยแล้วไปเอาไข่อะไรมาใส่
อ่า
อ๋อ
ในความเห็นของหมอนะคะ
อืม
คือเราเลือกแมงดาไปเลย
อืม
และให้เขาปิ้งหรือย่างให้เลยคือทำให้เห็น
อืม
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเอา
เอามาเสร็จปุ๊บแล้วเข้าครัวไป
เอาจานมาแล้วเขาไปเอาไข่จากไหนมาใส่เนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่า
ดูไม่ออก
มีความเสี่ยงเพราะดูไม่ออก
เอาแล้วอย่างไข่ของแมงดาเนี่ยค่ะที่บอกว่าเป็นพิษเนี่ยมันมีขั้นตอนที่จะทำให้พิษของเขาหมดไปไหม
อืม
ไม่มีความร้อนก็ยังไม่ช่วยค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าความร้อนไม่ช่วยอะไรถามอาการดีกว่าว่าถ้าทานเข้าไปแล้วอะอาการจะออกมาเป็นแบบไหน
อืม
คือทานไปเนี่ยจะมีชาอาจจะชารอบปากมีคลื่นไส้อาเจียนและจากนั้นจะเริ่มรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันอ่อนแรงบางทีจะ
อืม
อืม
กลืนลำบาก
อ่
อืม
หายใจไม่ได้นะคะเสียชีวิตได้
า แล้วเราต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยมียาแก้พิษไหมคะ
ธรรมดาคุณหมอเขาก็จะรักษาตามอาการ
ค่ะ
เช่นหายใจไม่ไหว
อืม
ก็จะใส่ท่อช่วยหายใจ
อืม
อืม
นะใส่เครื่องช่วยหายใจเพราะนั้นเนี่ยพิษมันจะอยู่ไม่นานมันอาจจะวันสองวัน
อืม
มาถึงตระกูลของสัตว์มีพิษบ้างเวลาที่มันตายแล้วเราเอามันมาทำอาหารพวกนี้ครับพิษมันยังอยู่หรือเปล่าอาจารย์เคยเจอไหมครับคนที่โดนพิษจากยาดองพวกงูอะไรพวกนี้
อืม
จากข้อมูลศูนย์พิษนะสัตว์ที่มีเขี้ยวมีอะไรเนี่ยมันจะกัด
ครับ
นะคะจะได้พิษเต็มๆ
อ่า
นะแต่เอามาดองเนี่ยก็อาจจะไม่ทำให้เกิดอาการจากพิษงูร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องเนี่ยความสะอาดจากตัวสัตว์ที่เขาเอามาดองนะ
ครับ อืม ครับ
อีกหนึ่งตัวค่ะหาไม่ได้ก็เลยเป็นนี่คางคกใช่คือเขาก็จะมีการแบบเอามาย่างเธอนี่
มีเคสจริงๆที่โทรเข้ามาใช่เยอะพอสมควรนะบ้านเราเนี่ยนิยมกิน
มีเคสเหรอ
แล้วอย่างเงี้ยเอามาย่างปิ้งสุกเรียบร้อยก็ยังไม่ได้เหรอ
ก็ยังมีพิษใช่พิษมันจะอยู่ที่ต่อมเมือกที่ใกล้หูอ่ะคนไข้ที่กินเข้าไปเนี่ยคลื่นไส้อาเจียน
อืม
อืม
เกลือแร่ผิดปกติหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อืม อืม
อืม
นะคะแล้วก็ผิดปกติมากๆเนี่ยเสียชีวิตได้
เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะทานอาหารที่เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นพิษ
เป็นพิษ
ครับ
หรือว่าอาหารที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทานอาหารที่เราไม่รู้แหล่งที่มา
นะ
ครับ
ก็ดูแลตัวเองหรือว่าถ้ามีปัญหาก็โทรมาที่เบอร์หนึ่งสามหกเจ็ดนะคะอันนี้ศูนย์พิษวิทยาก็จะพร้อมตอบปัญหาหรือว่าให้ข้อมูลการแนะนำได้อย่างถูกต้องแล้วก็ทันท่วงทีค่ะ
อ่า หนึ่งสามหกเจ็ด ค่ะ
อาจารย์มีอะไรจะฝากเกี่ยวกับศูนย์พิษวิทยาเพิ่มเติมไหมครับ
ก็เราศูนย์พิษนะคะรับตอบคำถามนะคะท่านไหนที่ไม่แน่ใจนะคะหรือว่าเผลอทานสารอะไรที่แบบหรือกระเด็นเข้าปากอะไรเนี่ยประชาชนทางบ้านสามารถโทรมาปรึกษาศูนย์พิษได้นะคะ
ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสาธริยาตระกูลศรีชัยจากภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินและศูนย์พิษวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดีครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
คุณหมอมากครั บ
อ่ะและสำหรับตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในหน่วยของหนึ่งสามหกเจ็ดที่บอกว่าเป็นฮอตไลน์สายด่วนแล้วก็อยู่กับพี่ปอด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ปอธรรมดาหนึ่งสามหกเจ็ดอะทำงานแบบไหนมีทั้งหมดกี่คู่สายโทรมาได้ตอนไหนบ้างคะ
โอเค ของเราเนี่ยเปิดทั้งหมด สามสิบ คู่สายนะคะ แล้วก็เปิดตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันไม่มีวันหยุด
อืม
เอ่ออย่างเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการต้องเป็นแพทย์ทุกคนไหมฮะ
ไม่ใช่แพทย์ทุกคนค่ะ แต่ว่าจะจบพยาบาลนะคะ
ครับ
หรือเป็นเภสัชแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจบเสร็จแล้วเนี่ยจะมาทำงานได้เลย เราต้องผ่านการอบรมเกี่ยวกับภาวะพิษหรือทาง toxico ก่อน
วันวันหนึ่งเนี่ยรับประมาณกี่เคสกี่สายเนี่ยฮะ
น่าจะ แปดสิบ ขึ้นไปได้ค่ะ ถ้าแบบมากสุดก็เกือบจะร้อยเคสต่อวันสำหรับเคสใหม่
อืมยังไม่รวม follow อี follow up อีเดี๋ยวเราไม่รบกวนเวลาพี่ปอแล้วขอบคุณพี่ปอมากๆค่
ไม่รวมเคสที่ตาม follow up ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
อาหารมีพิษกินแล้วตายตระกูลพืชมีพิษ อ้อดิบโหราบอนมีลักษณะคล้ายกันแยกได้ยากมากไม่แนะนำให้กิน เห็ดมีพิษไม่มีวิธีสังเกตแยกด้วยตาเปล่าไม่ได้ทดสอบพิษเองไม่ได้ หน่อไม้ดองปี๊บกินได้แต่ต้องต้มด้วยความร้อนให้สุกก่อนเท่านั้น คำเตือน หนึ่ง การนำไปต้มกับข้าวสารการใช้ช้อนเงินเพื่อทดสอบพิษนั้นทำไม่ได้จริง สอง อย่ากินพืชป่าตามที่สัตว์กินเพราะพืชบางชนิดไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์แต่อันตรายต่อคนตระกูลสัตว์มีพิษวิธีสังเกตแมงดาถ้วยแมงดาจานแมงดาถ้วยปลายหางกลมมีพิษห้ามทานเด็ดขาดแมงดาจานปลายหางแหลมเหลี่ยมไม่มีพิษทานได้เหล้าดองงูไม่มีพิษไม่แนะนำให้ดื่มเพราะว่าไม่สะอาดคางคกมีเมือกพิษกินแล้วตายได้ข้อแนะนำหลังกินอาหารหากรู้สึกปวดท้องลิ้นชาอาเจียนรุนแรงรีบไปโรงพยาบาลทันทีย้ำเบอร์ฉุกเฉินหนึ่งสามหกเจ็ดโทรปรึกษาเรื่องพิษได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่พูดถึงพิษในอาหารไปซักก็เยอะแต่ว่ามันก็จะมีความเชื่อบางส่วนของคนที่แบบปฐมพยาบาลตัวเองเบื้องต้น
ครับ ครับ
ว่าไม่ว่าเวลาเราจะเป็นอะไรถ้าอ้วกหรืออาเจียนออกมาสิ่งที่เราต้องทำก็คือกินนมเข้าไปกินโปรตีนเข้าไปเยอะๆเพื่อจะไปเคลือบทางเดินอาหารสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อที่ถูกไหมพี่รัน
ครับ อาหารเป็นพิษกับอาหารมีพิษเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
อืม อืม ค่ะ
พิษเกี่ยวกับระบบประสาทก็จะเกิด
การหายใจ
อ่าก็เลยเกิดเกิดการง่วงซึมนะครับเกิดเรื่องของระบบทางเดินหายใจล้มเหลวใช่ไหมครับพิษกับระบบเลือดต่างๆนานา
เออ อืม
ครับ
พวกนี้คนไข้เนี่ยอาจจะเริ่มไม่รู้สึกตัวแล้ว
ค่ะ
หมดสติปลุกไม่ตื่นต่างๆนานาไม่ได้อันนี้เขาถึงบอกว่าไม่แนะนำให้เอาอะไรเข้าไปในปาก
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อืม อืม
ให้อย่างอย่างเราที่เราเคยกันเอ้ยตอกไข่
เอาอย่าง
ตอกไข่ลงไปเลย
ใส่ปาก
ไข่ขาวเอ้า
อันนี้ก็ไม่ควร
ไม่ได้เคลือบเหรออืม
เขาอาจจะหมดสติแล้วสำลักได้
เขาสำลักได้
อ๋อ
ไม่มีอะไรบ้างมีไข่มีนมนะครับหรือบางคนเนี่ยเอาน้ำไม่มีอะไรน้ำเปล่า
ไข่มีนม อ่า
อากรอกไปก่อน
อันนี้ไม่ควรไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ
แต่ว่าประเด็นมันมีอย่างนี้ค่ะเพราะว่าหลายคนน่ะก็ยังชอบกินของป่า
ครับ
อืม
ชอบกินของหมักดองเขาก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อฉันหยุดความอยากกินของฉันไม่ได้
อืม ครับ
ฉันซื้อเครื่องตรวจมาเลยดีกว่า
ก็ต้องบอกก่อนว่าพวกส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะเอาไว้เกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ด้านการอาหารวิทยาศาสตร์การแพทย์
อืม
อืม
หมายถึงว่าเวลาที่เราไปตรวจร้านอาหารมันสะอาดไหม
มีความปนเปื้อนไหมอืม
เออมันปนเปื้อนไหมอะไรแบบนี้ครับเขาก็จะอุปกรณ์พวกนี้ไปทำการตรวจถ้าเราอยากจะตรวจว่าอาหารเราบูดเราเน่าไหมเนี่ยโอเคเราก็ตรวจได้แหละแต่
จริงๆแกะมาดมเอาก็ได้ไหม
ดู ก็ดูไงก็ถึงบอกไงว่าถ้ากินอาหารร้อนๆปรุงสุกใหม่ๆเนี่ยบางที
เออ
อืม
เราก็ไม่ต้องพึ่งเครื่องมือพวกนี้ก็ได้
ใช
เออ่เอาให้เขาปรุงสุกอย่างเงี้ยแล้วเราก็ล้างมือให้สะอาดก่อนทานนะ
อืม
ใช
มันก็โอ่เค
แล้วอย่างอะไรก็ตามเนี่ยที่เออมันแปลกเกินไปอ่ะ
อืม
ครับ
เราก็กินกินพอดีพอดี
อะไรที่ไม่เคยกินน่ะก็อย่าไปลองสัตว์ต่างๆที่
เออ ไปดูสารคดีเมืองนอกใช่ไหม ไหม survival
เอออยากจะลอง
ทุกอย่างที่เรากินเข้าไปถ้าเอ๊ะเริ่มมีอาการผิดปกตินะครับอย่าอย่านิ่งนอนใจ
แล้วก็อย่าทิ้งด้วยถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วยนะจ๊ะคนช่วยจะได้ช่วยทันค่ะ
ปฐมพยาบาลจากอาหารมีพิษ เมื่อทานอาหารมีพิษ หนึ่ง ตรวจดูว่ายังรู้สึกตัวอยู่หรือไม่ สอง ถ้าหมดสติให้ทำการ ซี พี อาร์ สาม โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เพื่อนำส่งโรงพยาบาล คำเตือน เมื่อกินอาหารมีพิษ ไม่ควรกินอะไรเพิ่มเติมเด็ดขาด น้ำเปล่า ไข่ขาว นม ไม่ช่วยอะไร และเสี่ยงต่อการสำลักได้ กินอาหารอย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง เลือกกินจากแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ มั่นใจได้ สอง สังเกตวันหมดอายุที่ฉลากก่อนจะกิน สาม เลือกกินแต่ของที่ปรุงสุกเสมอ ย้ำ การกินของแปลกสามารถนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้
สำหรับตอนของวันนี้นะคะก็คือกินอาหารมีพิษน่ะมันถึงตายจริงๆเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างพี่โจ๊กคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราควรกินของที่เรารู้จัก เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันมีทั้งกินได้และกินไม่ได้ ซึ่งมันจะคล้ายกันมากเอาที่ชัวร์ดีกว่าหาของที่เรามาจากแหล่งที่เรารู้ว่ามาจากไหน
ครับแล้วก็จะหาอะไรมากินเนี่ยศึกษาข้อมูลที่ดีซะก่อนนะครับสังเกตอาการเมื่อกินไปแล้วถ้าเริ่มมีอาการแปลกๆรีบไปพบแพทย์ครับ
ใช่แล้วก็ถ้าต้องการความช่วยเหลือนะคะศูนย์พิษวิทยาเนี่ยก็หนึ่งสามหกเจ็ดหรือว่าถ้าต้องการหน่วยกู้ชีพฉุกเฉินแล้วก็หนึ่งหกหกเก้าจ้าวันนี้เราสามคนนะคะก็นำเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกันหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีพิษและวิธีการรับมืออีกด้วยครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับรายการไม่ตายหรอกเธอ
ไม่ตายหรอก